สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ อี พี นี้นะคะเรามาอยู่กันที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ ยิ้มจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปชมทาวน์โฮมสวยๆนะคะในโครงการชลพฤกษานาป่าค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเดินทางผ่านทางถนนสุขประยูรค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชนอยู่ใกล้นะคะกับศูนย์การค้ามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรีค่ะ ดูโฮมโฮมโปรและยังอยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อแบบครบครันค่ะ ซึ่งนะคะบ้านหลังนี้อยู่บริเวณนะคะด้านหน้าของทางเข้าโครงการค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ติดกับถนนเส้นหลักเลยนะคะ เหมาะทั้งการประกอบกิจการและทำเป็นที่พักอาศัยด้วยละค่ะ ฟังแบบนี้แล้วนะคะสำหรับผู้ชมท่านไหนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันดีกว่าค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะยิ้มอยู่ที่บ้านเลขที่ ห้าสิบห้าทับเก้าสิบสอง ค่ะ เป็นทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้นนะคะ พื้นที่ ยี่สิบ ตารางวาค่ะ มีทั้งหมดเนี่ย สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว ด้านหน้าสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ เดินผ่านเข้ามาภายในบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์ พบกับห้องโถงขนาดกว้างๆนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องรับแขกได้แบบสบายๆเลยค่ะ เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ได้ในแบบที่คุณชื่นชอบค่ะ จะเพิ่มโซฟาโต๊ะกลางนะชั้นวางทีวี หรือชั้นวางของสะสม พร้อมกับนะสามารถติดนะคะทีวีแบบติดผนังจอใหญ่ๆได้เลยค่ะ พื้นที่ถัดมานะคะเข้ามาภายในตัวบ้าน ใช้เป็นห้องสำหรับรับประทานอาหารค่ะ ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ตั้งแต่ สี่ ท่าน หก ท่าน มีพื้นที่เหลือๆแบบสบายๆค่ะ และสำหรับห้องนี้ยังเชื่อมไปยังพื้นที่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะเป็นพื้นที่ต่อเติมค่ะ เราได้มีการต่อเติมนะทั้งหลังคาและปูกระเบื้องนะคะ พื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับนะคะมีเคาน์เตอร์ครัวค่ะ ไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะ ซิงค์ล้างจาน คุณผู้ชมนะคะสามารถใช้เป็นนะคะพื้นที่ห้องครัวแบบครัวไทยทำอาหารได้แบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ จะเพิ่มเติมนะคะชั้นวางติดผนัง หรือว่าจะเพิ่มเติมชั้นเก็บของเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มได้แบบสบายเลยนะคะ และสำหรับพื้นที่นี้ยังสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ด้วยล่ะค่ะ บริเวณชั้นล่างมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครัน สามารถอาบน้ำบริเวณด้านล่างได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บริเวณชั้นสองกันต่อเลย ตามมาเลยค่ะ และสำหรับห้องแรกนะคะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้มีขนาดกว้างเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมนะคะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์กับเตียงนอนขนาด ห้าถึงหก ฟุต ได้แบบสบายๆ พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบครบครันเลย จะเพิ่มโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ หรือจะเพิ่มชั้นวางทีวีพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้แบบตามใจเลยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ มีหน้าต่างบานสไลด์รอบตัวห้องค่ะ เพื่อเปิดรับลมนะคะ ระบายอากาศและชมวิวบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยล่ะค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ อยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้าน สองห้องนี้มีขนาดพอๆกันนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกของคุณ หรือจะใช้เป็นห้องพระนะคะ และห้องสำหรับเนี่ยเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ walk-in closet รวมถึงนะคะสามารถใช้เป็นห้องทำงานก็ดีเหมือนกันค่ะ พอทั้งสองห้องเรามีหน้าต่างบานสไลด์ที่จะเปิดรับลมเย็นๆนะคะ ระบายอากาศและชมวิวบริเวณหลังบ้านได้ด้วยค่ะ บริเวณชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำกลางไว้ใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านชลพฤกษา นาป่า เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามโรบินสันไลฟ์สไตล์ชลบุรี ขับไป สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสุขประยูร ซอย ยี่สิบสาม ขับต่อไปอีก เจ็ดร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่สนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ค่ะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ทั้งสองช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage J Asset Management หรือ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีบริการให้คำแนะนำและยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ นอกจากที่นี่แล้วยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้า ทั้งในกรุงเทพต่างจังหวัดและปริมณฑลอีกหลายที่เลยที่จะพาคุณผู้ชมไปรับชมกัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาลงแล้ว ยิ้มขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ